สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาชมกันต่อในช่องแดงนะครับนะ ซึ่งเมื่อกี้ก็ไปไลฟ์สดในช่องน้ำเงิน <coughs> แต่สัญญาณขัดข้องนะครับนะ ก็เลยมาไลฟ์สดกันต่อ ใน ช่องแดงนะครับ ก็คือช่อง YouTube นั่นเอง เป็นการนำเอาหนังสือเรียนมาสอนกันเช่นเคยนะครับ หนังสือ Enterprise ของชั้นม.5 นะครับ วันนี้จะสอนหน้า 99 เลยนะครับนะ เดี๋ยวขอเช็คดูสัญญาณภาพนิดนึงนะครับว่า ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดสัญญาณภาพดีนะครับ ก็จะได้ไปต่อ โอเคครับ ได้ยินเสียงสัญญาณภาพและเข้าในเรื่องต่อเลยครับผม Collocation นะครับ ก็คือการเรียบเรียง นะครับตัวหนังสือหรือข้อความให้ได้ความหมาย Look at the text and fill in นะครับ ให้ดู ในเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็เติมคำลงไป ข้อแรกนะครับคำว่า waste ให้เติมคำว่า plastic ลงไปนะครับ plastic waste ก็คือของเสียที่เกิดจากพลาสติก ข้อที่2นะครับ issue แปลว่าปัญหานะครับนะ ไม่ได้แปลว่าพิมพ์ แปลว่าจำหน่าย แต่แปลว่าปัญหา ให้เติมคำว่า environmental นะครับ ก็คือปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม environmental issues และก็ข้อ 3 นะครับ ให้เติมคำว่า drinking water นะครับ ก็คือน้ำดื่มนั่นเอง ข้อที่ 4 ครับ ให้เติมคำว่า eco friendly solution แปลว่าการแก้ปัญหา ได้อย่างเป็นมิตรต่อโลกนะครับ ก็คือแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ไม่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม ข้อที่ 5 ครับ capital city นะครับ ให้ใส่คำว่า capital แปลว่าเมืองหลวงนั่นเอง ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะครับ ให้ใส่คำว่า recycling recycling factory ก็คือโรงงานอุตสาหกรรมที่ทำเกี่ยวกับการรีไซเคิล ไปข้อที่ 7 ครับ ให้ เลือกคำบุพบทนะครับคำ preposition choose the correct preposition นะครับ ให้เลือกคำ preposition ที่ถูกต้อง ข้อที่ 1 ครับ two thirds of polar bear are ก็คือ2ใน3นะครับ ของหมีขั้วโลกเหนือนั้นจะ are in นะครับนะให้ตอบคำว่า in ซึ่งอยู่ใน Are in danger are in danger แปลว่าตกอยู่ในอันตรายนะครับ of disappearing ของการสูญพันธุ์ครับ in the next 30 year ในอีก 30 ปีข้างหน้า ข้อที่2ครับ a lack ให้ตอบ of นะครับ A lack of green space can create more stress แปลว่าการขาดนะครับ space green space แปลว่าอากาศที่บริสุทธิ์สะอาดนะครับ สามารถที่จะก่อให้เกิดความตึงเครียดได้ ตอบ of นะครับ ข้อที่ 3 ครับ Thousands of Indian volunteers join ให้ตอบ in นะครับ อาสาสมัครของชาวอินเดียหลายพันคนนะครับนะได้เข้าร่วม in an effort to plant เข้าร่วมในโครงการนะครับที่พยายามจะปลูกพืชนะครับ ปลูกต้นไม้ 66 million tree in 12 hours ปลูกต้นไม้ถึง 66 ล้านต้นนะครับ ใน 12 ชั่วโมงเท่านั้นเอง เพราะชาวอินเดียนั้นมีเยอะนะครับนะหลายพันล้านคน ข้อ 4 ครับ global temperatures have increased in ให้increased ระหว่าง in กับ by ให้ตอบ by นะครับ by point 0.9 Celsius since the 1880s. 1880s หมายถึงปี1 1880 ถึง 1890 นะครับนะเติม s อย่างนี้ นั่นก็หมายความว่าอุณหภูมิภาวะโลกร้อนนะครับนะได้เพิ่มขึ้นนะครับ 0.09 องศาตั้งแต่ปี 1880 มาจนถึงปี 1890 มาข้อที่ 8 ครับ Words easy confuse คำศัพท์ที่มักจะก่อให้เกิดความสับสนนะครับ ว่าจะเลือกใช้คำศัพท์ไหนดีระหว่าง clean กับ clear ให้เติมคำว่า clean แล้วก็คำว่า clear ลงไปนะครับ ข้อที่ 1 ให้เติมคำว่า clear ครับ It's clear to me that the planet needs saving. มันเป็นอะไรที่แจ่มแจ้งหรือเข้าใจได้อย่างชัดเจนต่อฉันแล้วว่าทำไมโลกนี้ถึงต้องการการอนุรักษ์นะครับ ข้อที่สองครับ There is a clear เหมือนกันนะครับนะ sky tonight with lots of stars. คืนนี้นะครับท้องฟ้านั้นแจ่มใสเหลือเกิน เพราะมีดวงดาวมากมาย ข้อ3ก็ it is important to keep the environment clean นะครับข้อนี้ต้องตอบ clean มันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการที่จะช่วยกันทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นสะอาด ข้อ 4 ครับ if we want ถ้าเกิดว่าพวกเราต้องการ to clean air ต้องการ clean air ต้องการอากาศที่สะอาดนะครับ ตอบ clean we must stop using cars เราต้องหยุดการใช้รถนะครับ เพราะว่ารถนั้นก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะนะครับ อากาศก็จะไม่สะอาด ข้อที่ 9 ครับ phrasal verb ครับกริยาวลี fill in the correct particle ให้เติมลงไปในส่วนที่ถูกต้องนะครับ นั่นคือ go off นะครับ go off แปลว่า to leave the place where you were ออกจากสถานที่ที่คุณอาศัยอยู่นะครับ go off ออกจากสถานที่ที่คุณอาศัยอยู่เพื่อที่จะไปที่สถานที่อื่นนะครับ เช่นออกจากอุปกรณ์ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านั้นไม่ทำงานนะครับ ก็ใช้ go off เหมือนกันนะครับ go on แปลว่า continue หรือ to happen นะครับ แปลว่าเกิดขึ้นหรือกระทำต่อไปนะครับ go out นะครับ แปลว่า ถ้าพูดถึงเรื่องไฟนะครับ หมายถึงว่าหยุดเผาไหม้นะครับนะหยุดหรือว่าหยุดส่องแสง go out เนี่ยหยุดเผาไหม้ แล้วก็หยุดส่องแสง ดังนั้นข้อแรกเลยนะครับ the fire will go out นะครับ นั่นก็คือไฟจะหยุดเผาก็คือไฟดับนั่นเอง If you don't put some more wood on it ถ้าเกิดคุณไม่สุมฟืนลงไป ไฟก็จะดับ คือ go out นะครับ ข้อที่สองครับ how can people go on นะครับ using so much plastic ผู้คนจะใช้พลาสติกมากมายได้อย่างไรนะครับนะ How can people go on using so much plastic? ผู้คนใช้พลาสติกนะครับมากมายต่อไปได้อย่างไร ข้อที่สามครับ Julie went go เป็น went ได้นะครับนะเป็น past simple went off นะครับต่อ went off to Brazil went off to Brazil ก็แปลว่าออกจากบ้านมาไปยังประเทศบราซิลนะครับ บ้านอยู่ที่ไหนไม่เกี่ยว แต่ went off เนี่ยแปลว่าออกจากสถานที่ที่ใดแห่งหนึ่งมาเพื่อที่จะไปบราซิล to help save the rainforest เพื่อที่จะไปช่วยอนุรักษ์ป่าฝนนะครับนะ rainforest What is going on over there in the park? What is going on แปลว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะที่นั่นก็คือที่สวนสาธารณะนั่นเอง ตอบ on นะครับ ข้อที่ 5 ครับ The washing machine suddenly went off นะครับ went off แปลว่าเสียนะครับนะทำใช้การไม่ได้ เครื่องซักผ้านะครับทันใดนั่นเองก็ใช้การไม่ได้ in the middle of a wash ในขณะที่กำลังซักอยู่นะครับนะซักยังไม่เสร็จเลย มัน went off ซะแล้วนะครับ มันเสียซะแล้ว ต่อไปนะครับข้อที่ 10 collect information ให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลนะครับ on different ways ในวิธีที่แตกต่างกัน to reuse empty plastic bottle ในการที่นำขวดพลาสติกว่างเปล่ามาใช้ซ้ำให้ make a poster ให้ทำโปสเตอร์มาด้วยนะครับ and present it to the class และก็นำมาเสนอแก่เพื่อนๆในห้องเรียน Plastic bottles นะครับ ขวดพลาสติกเปล่า can be reused สามารถที่จะถูกนำมาใช้ in many ways ได้ในหลาย ๆ วิธี such as เช่น planters นะทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ craft projects ทำเป็นโครงการแกะสลัก lampshade ทำเป็นโคมไฟหรือเป็นโป๊ะไฟนะครับนะ lampshade โป๊ะไฟนำมาเสนอแก่เพื่อนในห้องเรียนก็พูดประมาณว่า plastic bottle can be reused for all kinds of things. Our poster shows a few of them. We can reuse plastic bottles as planters to grow plants in. They can also be used in craft projects. We can paint them and make them into something pretty. We can also reuse plastic bottles or plastic cups to make lampshades. แปลว่าขวดพลาสติกนั้นเราสามารถที่จะนำมาใช้ซ้ำในหลาย ๆ วิธีนะครับ โปสเตอร์ของเราเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นถึงวิธีเหล่านั้น 2-3 วิธี เราสามารถที่จะนำขวดพลาสติกนะครับ มาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ กระถางเหล่านั้นนะครับ สามารถนำมาใช้ขวดเหล่านั้นทุกทีครับขวดพลาสติกเหล่านั้นสามารถนำมาใช้ซ้ำด้วยการ paint นะครับนะ แกะสลักลงไปนะครับ เราสามารถที่จะระบายสี และก็ทำให้มันสวยงามขึ้น เราสามารถนำขวดพลาสติกเหล่านั้นมาใช้ซ้ำนะครับ หรือนำแก้วพลาสติกเหล่านั้นมาใช้ทำเป็นโคมไฟหรือโป๊ะไฟนะครับ ประมาณนี้ครับผม จบหน้าที่ 99 ไปต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับ วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้าที่ 100 นะครับ มาเรียนกันต่อเลยนะครับหน้าที่ 100 หน้าที่ 100 นะครับผมเป็นการใช้ the causative ประโยค causative นั่นก็คือประโยคที่มีประธานนะครับ ตามด้วย have แล้วก็ตามด้วยกรรม แล้วก็ตามด้วยกริยาช่อง 3 คล้ายๆกับ passive นะครับนะ ถ้า passive voice เนี่ยไม่มี have นะครับนะ ประธานตามด้วย verb to be แล้วก็ตามด้วยกริยาช่อง 3 คล้ายๆกันนะครับ ให้นักเรียน read the theory ให้อ่านทฤษฎี ให้ find an example in the dialogue ให้หาตัวอย่างในบทสนทนา บทสนทนาระหว่างสเตปกับลูซี่นะครับ สเตปบอกว่า Hi Lucy สวัสดีลูซี่เพื่อนรัก Did you see that programs on TV last night about how pollution is changing the world's climate? ลูซี่เธอได้ดูโปรแกรมในทีวีเมื่อคืนที่ผ่านมาหรือเปล่าเกี่ยวกับการแก้ปัญหามลพิษด้วยการเปลี่ยนชั้นบรรยากาศของโลกเรา ลูซี่ก็บอกว่า yes ฉันได้ดูเหมือนกันนะครับ It is shocking มันเป็นอะไรที่ช็อกเหลือเกิน What we are doing to the earth พวกเราทำอะไรลงไปกับโลกใบนี้ Our city are so polluted by car fumes. เมืองของเรานั้นเต็มไปด้วยมลพิษของควันพิษจากรถ That I have decided to walk from now on. ซึ่งฉันตัดสินใจนะครับในการที่จะเดินแล้วนะครับแต่ตอนนี้ไม่อยากนั่งรถแล้ว เพราะมันก่อมลพิษเหลือเกิน I will use the car for emergencies only. ฉันจะใช้รถในกรณีที่ฉุกเฉินเท่านั้น Only, and I will have it serviced regularly so that it will use less petrol. และฉันก็จะนำรถไป <coughs> โทษทีครับ ไปซ่อมนะครับนะ ตามปกติของมัน เพื่อที่จะให้มันกินน้ำมันน้อยลงนะครับ <coughs> ขออภัยครับ สเต็ปเลยบอกว่า good for you โอ้นั่นเป็นการดีเลยนะเพื่อน The program got me thinking too. โปรแกรมที่ได้ไลฟ์สดทางทีวีเมื่อคืนนั้นทำให้ฉันมีความคิดขึ้นมาว่า I didn't know that we should be eating less meat. ว่าฉันไม่ทราบมาก่อนเลยว่าพวกเราควรที่จะกินเนื้อให้น้อยลงนะ Because producing it is bad for the environment. เพราะว่าการที่ มนุษย์นะครับผลิตสัตว์ ขึ้นมาเยอะนะครับเลี้ยงสัตว์ขึ้นมาเยอะนั้นก็เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ลูซี่บอกว่า yes, apparently we should be eating more vegetables in order to reduce our carbon footprint. ใช่เลยนะครับนะเราควรที่จะเริ่มต้นกินผักให้มากกว่านี้นะครับ เพื่อที่ จะลดนะครับภาวะของการปล่อยก๊าซคาร์บอนนะครับ Step บอกว่า so from now on หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ I plan to have meat just once a week. ฉันกะโครงการไว้ว่าจะรับประทานเนื้อแค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้น That will improve my health too. ซึ่งมันจะช่วยให้ฉันนั้นมีสุขภาพดีขึ้นด้วย ลูซี่บอกว่า that's fantastic, Steph. โอ้ สเต็ปเป็นอะไรที่ดีเหลือเกิน If every person does something, I will make a big difference. ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับนะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง มันก็อาจจะทำให้เกิดข้อแตกต่างอันยิ่งใหญ่ได้ นี่คือสำนวนการแปลของคุณครูอภินันท์นะครับผม มาดูข้อที่2กันนะครับ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดนะครับ สามารถ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นการเขียนเกี่ยวกับ ประโยค causative นะครับนักเรียน ซึ่งคุณครูนำมาให้ดูเลยนะครับ เพราะว่า causative นั้น มันค่อนข้างยาวนะครับนะก็เลยนำยกประโยชน์ให้กับนักเรียนเลยนะครับ นั่นก็คือ นี่นะครับตัวสีฟ้านี่เป็นการเติมให้แล้วนะครับ ดังนั้นคุณครูจะอ่านแล้วก็แปลให้เลยนะครับ ก็คือให้นำตัวหนังสือ ตัวทึบนะครับในวงเล็บ มาเปลี่ยนเสียใหม่นะครับ แล้วก็อ่านต่อไปก็คืออ่านคำว่า last week พอนะครับนะตรงนี้นำมาเปลี่ยนแล้ว ก็จะได้ประโยคว่า John had the leaky tap fixed last week แค่นั้นเลยนะครับ Causative ก็คือว่านะครับมี has have นะครับ verb to have ตามด้วยกรรม แล้วก็ตามด้วยกริยาช่อง 3 นี่นะครับ ประธานนะครับตามด้วย has have ตามด้วย the leaky tap เป็นกรรมนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำกริยาช่อง 3 ซึ่งถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่าจอห์นได้นำก๊อกน้ำที่รั่วไปซ่อม แต่แปลเป็นไทยเข้าใจง่ายก็คือจอห์นได้ซ่อมก๊อกน้ำที่รั่วแล้วนะครับนะ last week เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ขอไปครับ มาข้อที่2นะครับ A greenhouse built สร้างบ้าน greenhouse greenhouse เนี่ยนอกจากจะแปลว่าบ้านสีเขียวแล้วหมายถึงบ้านที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ the school เป็นประธานนะครับ ก็ใส่ is having เข้าลงไปนะครับ เป็น present continuous แปลว่ากำลังมี a greenhouse built การก่อสร้างบ้านนะครับ build เป็นช่อง 3 นะครับ a greenhouse เป็นกรรม at the moment นะครับ ในขณะนี้ ในขณะนี้ก็เลยแต่งเป็น present continuous นะครับ ส่วน last week เป็น past simple tense นะครับนะก็เปลี่ยนเป็น past simple tense ข้อที่ 3 ครับ เปลี่ยน should your air conditioner service เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ มาเป็น you should have your air conditioner serviced ประธานนะครับ บวก have แต่ว่ามี modal verb คือคำว่า should เข้ามาก็นำมาด้วยนะครับ should have have อะไรครับ ใส่ object เข้าไปก็คือ your air conditioner แล้วก็ตามด้วยกริยาช่อง 3 ก็คือ service เติม ed แปลเป็นไทยก็แปลว่าให้นำ air condition ของคุณไปซ่อมซะด้วยนะครับ มันจะได้ทำงานปกตินะครับ ไม่เกิดมลพิษนั่นเอง ข้อที่ 4 ครับ มี a herb garden plant นะครับ เป็นการปลูกสวนสมุนไพร ก็เปลี่ยนเป็นนะครับ they นะครับ ก็เป็น present continuous เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น they were having นะครับ แล้วก็กรรมก็คือ a herb garden นะครับ they were having แปลว่าพวกเขากำลังมีอะไรครับ มีสวนสมุนไพรถูกปลูก ก็เลยแปลว่าพวกเขากำลังปลูกสวนสมุนไพรนั่นเอง เป็นประโยค causative นะครับ When it started raining ในขณะที่ฝนกำลังเริ่มตก พวกเขาก็กำลังปลูกสวนสมุนไพร ข้อที่ 5 ครับ Salt Sorry ตัวทีครับ เป็น future simple will have her groceries delivered.
Tomorrow by the supermarket นั่นก็คือที่ร้านขายของชำของหล่อนนะครับ พรุ่งนี้ทางซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะนำของมาส่งนั่นเอง ถ้าแปลเป็นไทยนะครับ แต่เป็นประโยค causative ตามโครงสร้างที่คุณครูได้สอนมาทั้ง 4 ข้อนะครับผม ไปข้อที่ 3 ต่อก็ยังเป็นประโยค causative complete sentence using the causative นักเรียนต้องจำประโยค causative ไม่ได้นะครับ คือประธานบวก verb to have นะครับ แล้วก็บวกด้วยกรรม แล้วก็บวกด้วยกริยาช่อง 3 อันนี้ตัวอย่างนะครับ we ประธานนะครับ บวก verb to have คือ had บวกกรรมนะครับ ก็คือ our roof gardens บวก verb ช่อง 3 ก็คือ design แล้วก็ใส่ by ด้วยนะครับ คล้ายๆ กับประโยค passive voice นะครับ แปลตามไวยากรณ์ก็แปลว่าพวกเราได้ทำสวนบนหลังคานะครับ ของพวกเราได้ถูกออกแบบโดยช่างมืออาชีพนะครับ ก็แปลเข้าใจง่ายก็คือช่างมืออาชีพได้มาออกแบบสวนบนดาดฟ้านะครับนะให้กับพวกเรา ข้อที่สองครับ They will ask a mechanic to check their car. พวกเขาจะไปบอกช่างนะครับนะให้มาช่วยเช็คสอบรถของเขาหน่อย ก็เขียนสมัยเป็น They will have their car checked by a mechanic. ก็แปลเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปบอกช่างให้มาซ่อมรถหน่อย คุณครูไม่บอกละเอียดแล้วนะครับนะว่าประธานบวก will have เป็น future simple tense นะครับ แล้วก็ their car เป็น object แล้วก็ check เป็นกริยาช่อง 3 โดยใครก็ใส่ลงไปครับ by a mechanic ข้อที่สามครับ The electrician has replaced all my old light bulbs with LED ones. แปลว่าช่างไฟฟ้านะครับได้มาเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าจากหลอดเก่าๆ มาเป็นหลอด LED ก็เปลี่ยนสมัยเป็น I have had I have had เป็น present perfect tense นะครับ All my old bulb หลอดไฟเก่าๆ replace แทนที่นะครับด้วย LED one ก็คือด้วยหลอด LED เปลี่ยนโดยใครครับ โดยช่างไฟฟ้า ข้อที่ 4 ครับ A local company is install solar panels on our roof. บริษัทในแถบท้องถิ่นนะครับ มาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาของบ้านพวกเรา ก็เป็น we are having นะครับ ก็เป็น present con นะครับ solar panel installed on our roof by a local company.
ข้อที่ 5 ครับ A gardener was cutting the grass in her garden at 10 a.m. this morning. ชาวสวนนะครับกำลังตัดหญ้าในสวนของหล่อน เป็นผู้หญิงนะครับ เวลา 10 โมงเช้า ก็เป็น she was having นะครับ หล่อนกำลังมี the grass in her garden หญ้าในสวนของหล่อนนั้นคัดถูกตัดโดยชาวสวน ก็ความจริงแล้วก็แปลเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแต่งให้เป็นประโยค causative นั่นเอง คุณครูที่แปลเมื่อกี้ก็คือแปลในลักษณะของ causative นะครับ แต่แปลเอาใจความให้แปลเหมือนประโยคแรกนะครับนะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ครับ You should ask someone to take the newspaper to the recycling center. คุณควรที่จะไปบอกใครสักคนหนึ่งให้มานำหนังสือพิมพ์ไปยังศูนย์บริการรีไซเคิลนะครับ ก็เปลี่ยนเส้นใหม่เป็น You should have the newspapers taken to the recycling center. นักเรียนเห็นคุณครูเฉลยให้แบบนี้นะครับ ก็อย่าลอกอย่างเดียวนะครับ ต้องตั้งใจฟังด้วยนะครับนะจะได้เข้าใจนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ตรงนี้ยกผลประโยชน์ให้กับนักเรียนเพราะประโยคยาวเหลือเกิน ไปข้อที่ 4 ครับ Read the theory นะครับ ให้อ่านทฤษฎี How do we introduce clauses of purpose? เราจะแนะนำนะครับ อนุประโยค เป้าหมายของอนุประโยคได้อย่างไรคำตอบนะครับ ตอบเลยตรงนี้ก็คือ we use นะครับ เราใช้ so as หรือว่า not so as not as นะครับ หรือใช้ in order to ใช้ so that หรือใช้ in case of นะครับ to introduce เพื่อที่จะแนะนำจุดประสงค์ของ clause ของอนุประโยค เอาเป็นว่าเพื่อที่จะให้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือมาดูตรงนี้เลยครับที่ขีดเส้น เมื่อกี้คุณครูแปลให้หมดแล้วนะครับ บทสนทนา มาดูเฉพาะที่ขีดเส้นนั่นก็คือ I will have it serviced regularly so that I will use less petrol ก็คือใช้คำว่า so that so that แปลเผื่อว่า แปลว่าเราจะนำรถไปซ่อมตามระยะทางตามปกติเลยนะครับ เช่นเขาบอกว่าทุก 5,000 กิโลต้องไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ไปซ่อมให้ตรงเวลานะครับ หรือไฟไม่ไฟของรถนะครับ ดวงไหนดับหรือเครื่องตรงไหนที่น้ำมันเยิ้มไปซ่อมให้หมดนะครับ เพื่อที่มันจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับ แปลอย่างนั้นนะครับ ส่วนขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับ we should be eating more vegetable in order to นะครับ in order to แปลว่าเพื่อที่จะนะครับ นะ เราควรที่จะกินผักให้มากกว่านี้เพื่อที่จะช่วยลดก๊าซคาร์บอนนะครับนะ ที่ ผลิตออกมา ก๊าซคาร์บอนที่ ถูกส่งออกมาจากการผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราปลูกผักกินเองก็จะช่วยลดก๊าซคาร์บอนเหล่านั้นนั่นเอง ก็เน้นคำว่า in order to โอเคเป็นอันว่าจบหน้าที่100นะครับวันนี้คุณครูมาไลฟ์สดในช่อง YouTube เพียงแค่2หน้านะครับ เพราะเมื่อกี้ไลฟ์สดในช่องน้ำเงินนะครับ3หน้าแล้วนะครับ1ชั่วโมงกว่าๆก็เลยมาไลฟ์สดในช่อง YouTube ได้ไม่ถึงชั่วโมงนะครับเพราะเตรียมเอกสารไว้แค่หน้า100หนังสือเล่มนี้นะครับนะมี105หน้านะครับ อีก5หน้าก็จะมาบันทึกกันในโอกาสต่อไปนะครับต้องเตรียมเอกสารก่อนนะครับหลายขั้นตอนนะครับนะ คุณครูกว่าจะนำมาเสนอช่วยนักเรียนได้ก็ขอขอบใจขอขอบคุณนักเรียนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะที่มาติดตามช่องคุณครู ช่วงนี้โรงเรียนปิดนะครับนะ ช่องคุณครูก็ขาด รายได้เลยนะครับนะเพราะว่ายอดวิวน้อยมากๆนะครับไม่เป็นไรครับเมื่อไหร่ ที่นักเรียนพร้อมก็เข้ามาดูก็ ขอขอบใจล่วงหน้านะครับนะที่กดติดตามให้กับคุณครูนะครับ หรือกดแชร์ไปในกลุ่มต่างๆของโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับนะ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ